ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูอิริยาภรณ์นิโรรัมย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จากครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาประวัติผู้พระราชนิพนธ์แล้วนะคะแล้วก็โคลนติดล้อทั้ง 12 ตอนด้วยกันและครูได้ฝากการบ้านให้นักเรียนนั้นได้ไปอ่านเนื้อหาโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนมาก่อน เพราะอะไรจึงต้องให้อ่านก่อนเวลาเรามาเรียนเราจะได้เข้าใจเนื้อหาไปพร้อมๆกันค่ะลำดับแรกนะคะเรามารู้ความหมายของความนิยมเป็นเสมียนก่อนคำแรกเลยค่ะนักเรียนคำว่าเสมียนเสมียนก็หมายถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับหนังสือนะคะอีกคำหนึ่งค่ะความนิยมเป็นเสมียน
ในที่นี้หมายถึง
การนิยมเข้ารับราชการนั่นเองเอาละเรารู้ความหมายของคำว่าเสมียนและความนิยมเป็นเสมียนแล้วเรามาเรียนรู้ในเนื้อเรื่องที่เจาะลึกเนื้อหาตอนที่ 4 กันเลยค่ะโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนในย่อหน้าแรกนักเรียนสังเกตว่าทำไมครูจึงต้องพูดย่อหน้าแรกเพราะว่าในเนื้อหาเรื่องโคลนติดล้อนั้นลักษณะการประพันธ์เป็นแบบบทความแสดงความคิดเห็นนั่นเองผลแห่งการบูชาหนังสือจนเกินเหตุที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วนั้นมีอยู่อีกอย่างหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าจะขอเรียกว่าความนิยมเป็นเสมียนเพราะจะหาคำให้สั้นกว่านี้ไม่ได้แล้วในย่อหน้าแรกเป็นตอนที่ 3 ก็คือการบูชาหนังสือจนเกินเหตุแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงตอนที่ 4 นั่นเองเอ๊ะทำไมจึงบอกว่าการบูชาหนังสือจนเกินเหตุมันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นล่ะการตั้งโรงเรียนขึ้นทั่วทั้งพระราชอาณาจักรให้โอกาสแก่บรรดาชายหญิงทุกๆชั้นได้ศึกษาและได้เรียนรู้เขียนหนังสือนั้นกลับให้ผลที่ทำให้เป็นที่น่ารำคาญนักเรียนสังเกตดูว่าการตั้งโรงเรียนขึ้นทั่วทั้งพระราชอาณาจักรนั้นเนี่ยการให้โอกาสแก่บรรดาชายหญิงทุกๆชั้นได้ศึกษาเล่าเรียนให้รู้อ่านรู้เขียนหนังสือนั้นเนี่ยทำไมผู้ประพันธ์จึงทรงแสดงทัศนะบอกว่ากลับให้ผลที่ทำให้เป็นที่น่ารำคาญแสดงให้เห็นว่าในสมัยนั้นการศึกษานะคะการตั้งโรงเรียนและการให้การศึกษาเนี่ยทุกๆคนได้ศึกษาเล่าเรียนแต่ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเด็กทุกคนที่จบมาแล้วไม่อยากจะกลับไปภูมิลำเนาตนเห็นไหมคะทำไมครูจึงต้องบอกว่าไม่อยากกลับไปภูมิลำเนาตนล่ะ และสิ่งที่ตามมาก็คือความเสียหายอย่างอื่นที่พึงมีนั่นเอง ต่อไปค่ะเด็กทุกๆคนซึ่งเล่าเรียนสำเร็จออกมาจากโรงเรียนล้วนแต่มีความหวังฝังอยู่ว่าจะได้มาเป็นเสมียนหรือเลขานุการเห็นไหมคะการเขียนบทความจะมีเชื่อมโยงกันตั้งแต่ย่อหน้าที่1ย่อหน้าที่2ย่อหน้าที่2คืออะไรคะจำได้ไหมก็คือการตั้งโรงเรียนขึ้นทั่วทั้งพระราชอาณาจักรนั่นเองแล้วพอมาย่อหน้าที่3ก็นำเสนอว่าเด็กๆทุกคนที่เล่าเรียนสำเร็จออกมาคือเด็กเหล่านี้ที่จบมาแล้วเขามีความหวังเพียงอย่างเดียวเลยค่ะความหวังฝังอยู่ว่าจะมาเป็นเสมียนหรือเลขานุการและจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขึ้นเร็วๆเป็นลำดับ ข้าพเจ้าเองได้เคยพบเห็นพวกหนุ่มๆชนิดนี้หลายคนเป็นคนฉลาดและว่องไว และถ้าหากเขาทั้งหลายนั้นไม่มีความกระหายจะทำอย่างที่พวกเขาเรียกกันว่างานออฟฟิศนักเรียนมาสังเกตคำนิดนึงค่ะ คำว่า ถ้าพวกเขาทั้งหลายนั้นไม่มีความกระหายจะทำงานอย่างที่พวกเขาเรียกกันว่างานออฟฟิศงานออฟฟิศเนี่ยก็คืองานสำนักงานเป็นการใช้คำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเองความกระหายก็คือความอยากมีอยากได้อยากเป็นมากีดขวางอยู่แล้วเขาก็จะทำประโยชน์ได้มากเห็นไหมคะได้แสดงทัศนะว่าถ้าไม่มีงานออฟฟิศมากีดขวางความคิดของเสมียนเหล่านี้อยู่เขาก็สามารถที่จะกลับไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเกิดเมืองนอนของเขาและช่วยบิดามารดาเขาทำการเพาะปลูกนั้นเป็นการป่วยกล่าวเสียเวลาเห็นไหมคะนอกจากว่าเราจะบอกให้เขาเหล่านี้เขาเหล่านี้ก็หมายถึงใครเอ่ยพวกหนุ่มๆที่มีการศึกษาสูงนั่นเองให้เขาทำตัวของเขาให้เป็นประโยชน์โดยกลับไปทำอะไรช่วยบิดามารดาเขาทำการเพาะปลูกคำว่าเพาะปลูกหมายความว่าเป็นการไปทำอาชีพเกษตรกรรมนั่นเองเป็นการป่วยกล่าวเสียเวลาเพราะฉะนั้นคำว่าป่วยกล่าวเสียเวลาก็หมายถึงไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะพูดให้พวกหนุ่มๆเหล่านี้เนี่ยเขาเห็นว่าอาชีพอื่นสำคัญกว่าข้าราชการนั่นเอง หนุ่มๆเหล่านี้เขาตอบได้แต่เพียงว่าเขาเป็นผู้ที่ได้รับความศึกษามาจากโรงเรียนแล้ว ไม่ควรจะเสียเวลาไปทำงานชนิดซึ่งคนที่ไม่รู้หนังสือก็ทำได้และเพราะเขาไม่อยากจะลืมวิชาที่เขาได้เรียนรู้มาจากโรงเรียนนั้นด้วยเพราะเหตุนี้เขาสู้สมัครอดอยากอยู่ในกรุงเทพได้เงินเดือนเพียงเดือนละ15 บาทหรือ20 บาทยิ่งกว่าที่จะกลับไปประกอบการเพื่อเพิ่มพูนความสมบูรณ์แห่งประเทศในภูมิลำเนาเดิมของเขานักเรียนมาสังเกตจากคำศัพท์คำว่าสมัครก็หมายถึงทำด้วยความเต็มใจ ยอมที่จะอยู่ในกรุงเทพเพียงเพื่อได้เงินเดือนเพียงเดือนละ15 บาทหรือ20 บาทซึ่งเงินเดือนเพียงเท่านี้ในสมัยก่อนก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ต่อไปค่ะนึกไปก็น่าประหลาดที่สุดว่าที่คนจำพวกนี้สู้อดทนต่อความยากลำบากเพื่อแสวงหาอะไรอย่างเดียวรักษาตำแหน่งเสมียนของเขางั้นก็แสดงให้เห็นว่าทั้งเกียรติยศและตำแหน่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดของเสมียนในสมัยนั้นนั่นเองในเงินเดือนเพียงแค่15 บาทเห็นไหมคะในย่อหน้าที่ผ่านมาครูได้อธิบายไปแล้วว่าในเงินเดือนเพียงแค่15 บาทพ่อเสมียนนั้นไปจำหน่ายแจกจ่ายแบ่งปันไปใช้จ่ายอะไรบ้างยังอุตส่าห์จำหน่ายจ่ายทรัพย์ได้ต่างๆเช่น นุ่งผ้าม่วงสีนักเรียนสังเกตนะคะผ้าม่วงสีใส่เสื้อขาวสวมหมวกสักหลาดและในเวลาที่กลับจากออฟฟิศแล้วก็ต้องสวมกางเกงแพรจีนด้วยเห็นไหมคะตรงนี้แสดงให้เห็นถึงการดำเนินชีวิตของเขาเงิน15 บาท1ไปซื้อผ้าม่วงซึ่งเป็นผ้าโจงกระเบนของข้าราชการในสมัยก่อนนะคะหรืออาจจะมีสีม่วงครามแล้วเสื้อสีขาวแขนยาวแล้วก็สวมหมวกสักหลาดและในเวลาที่กลับจากออฟฟิศล่ะ เขาทำอะไรบ้างเห็นไหมคะหนึ่งละมาเปลี่ยนชุดเห็นไหมคะสวมกางเกงแพรจีนนอกจากสวมกางเกงแพรจีนแล้วและจะต้องไปดูหนังอีกอาทิตย์ละ2 ครั้งเป็นอย่างน้อยและนอกจากนั้นเป็นไงคะดูหนังฟังเพลงแล้วยังต้องไปกินข้าวตามกุ๊กช็อปนั่นเองนักเรียนสังเกตดูว่ามีคำทับศัพท์อยู่2คำมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ยคำที่1ค่ะคำว่าออฟฟิศก็คือสำนักงานคำที่2ค่ะเห็นไหมคะไปกินข้าวตามกุ๊กช็อปกุ๊กช็อปก็คือภัตตาคารที่มีคนทำอาหารเป็นฝรั่งนั่นเองมิหนำซ้ำจะต้องเสียค่าเช่าห้องอีกด้วยเห็นไหมคะในย่อหน้านี้แสดงให้เห็นว่าการใช้จ่ายของเสมียนในสมัยนั้นเงินเดือนเพียงแค่15 บาทก่อนนะคะแค่15 บาทเขายังอดทนยอมที่จะอยู่ในเมืองกรุงถึงแม้ว่าเงินจะน้อยนิดก็ตามเพื่อรักษาแค่เกียรติยศและตำแหน่งเท่านั้นเอง ต่อไปค่ะครั้นเมื่อเงินเดือนขึ้นเป็น20 บาทล่ะเมื่อกี้15 บาทซื้ออะไรบ้างมาทบทวนกัน15 บาทนุ่งผ้าม่วงสีเสื้อสีขาวหมวกสักหลาดไปดูหนังอาทิตย์ละกี่ครั้งคะนักเรียน2 ครั้งแล้วก็ไปรับประทานอาหารตามกุ๊กช็อปหรือภัตตาคารหรูๆนั่นเองแล้วจะเหลือเท่าไหร่ล่ะใน15 บาทล่ะ แล้วเมื่อเงินเดือนขึ้นอีก20 บาทเพิ่มมาอีก5 บาทจาก15เขาก็คิดอ่านแต่งงานทีเดียวเห็นไหมคะพอเงินเดือนขึ้นอีก20 บาทก็อยากแต่งงานพออยากแต่งงานผู้ประพันธ์ได้อธิบายว่า ข้าพเจ้าต้องขออธิบายคำว่าแต่งงานไว้ในวงเล็บในที่นี้ว่าที่ข้าพเจ้าเรียกว่าแต่งงานนั้นข้าพเจ้าพูดอย่างละม่อมเห็นไหมคะคำว่าละม่อมคือพูดอย่างสุภาพเพราะว่าการแต่งงานชนิดนี้มักเป็นการแต่งงานชั่วคราวซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วว่าการแต่งงานชั่วคราวนั้นผลที่ตามมาจะตกอยู่ที่ใครก็คือลูกที่เกิดมานั่นเองเพราะว่าไม่ได้เกิดมาจากความรักนะคะซึ่งข้าพเจ้าจะได้กล่าวต่อไปในบทหน้าเห็นไหมคะเพราะว่าจะเป็นโคลนก้อนหนึ่งซึ่งจะได้ยกขึ้นให้ท่านพิจารณาต่อไปนั่นเองข้าพเจ้าย่อมเข้าใจอยู่ว่าชายหนุ่มซึ่งได้ฝึกตัวให้คุ้นแก่ความสนุกสนานในเมืองย่อมจะรู้สึกเบื่อหน่ายถิ่นฐานบ้านเดิมของเขาตามบ้านนอกเห็นไหมคะข้าพเจ้าย่อมเข้าใจอยู่ว่าชายหนุ่มได้ฝึกตัวเองให้คุ้นชินคุ้นเคย ความสนุกสนานบันเทิงอยู่ในเมืองเขาย่อมรู้สึกเบื่อหน่ายถิ่นฐานบ้านเดิมของเขาตามบ้านนอกหรือภูมิลำเนาของเขาเองนั่นเองและที่จะกล่าวว่าถ้าเขาอยู่ในเมือง เขาอาจจะทำประโยชน์ให้แก่บ้านเกิดเมืองนอนของเขาได้ดีกว่าอยู่ตามบ้านนอกเป็นความเหลวไหลโดยแท้ ทำไมผู้ประพันธ์พระองค์ทรงแสดงทัศนะบอกว่าเป็นความเหลวไหลโดยแท้จริงๆแล้วการที่เราได้เรียนในวิชาที่สูงในระดับที่สูงขึ้นเราสามารถที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาภูมิลำเนาตนของตนเองให้มีพัฒนาเทียบเท่าในเมืองหลวงได้นะคะ ต่อไปค่ะท่านผู้มีความคิดคงจะเข้าใจได้ดีว่าอันประเทศอย่างเมืองไทยของเรานี้ชาวนาชาวสวนอาจทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้มากกว่าเสมียนเห็นไหมคะว่าท่านผู้มีความคิดตรงนี้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์สักนิดหนึ่งว่าท่านผู้มีความคิดหมายถึงใคร ลองคิดดูค่ะ ท่านผู้มีความคิดก็หมายถึงใครคะตัวเราเองคนเดียวตัวคุณครูเองคนเดียวคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็คือ ทุกคนในประเทศนั่นเองเห็นไหมคะว่าประเทศไทยของเราชาวนาชาวสวนทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้มากกว่าเสมียนซึ่งเป็นแต่เครื่องมือเท่ากับปากกาและพิมพ์ดีดซึ่งเขาใช้ตรงนี้ผู้ประพันธ์ได้มุ่งนำเสนอว่าเครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินของพวกเสมียนก็คืออะไรคะปากกาและก็พิมพ์ดีดแต่ชาวนาชาวสวนเครื่องมือในการทำมาหากินคืออะไรลองคิดดูนะ ผลผลิตที่ได้มาเห็นไหมคะต่อไปบอกว่าถ้าจะเปรียบพืชที่เขาได้ทำให้งอกต้องนับว่าน้อยกว่าผลที่เขาได้กินเข้าไป ถ้าเปรียบพืชที่เขาได้ทำให้งอก ในประโยคนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเป็นการใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปมาเป็นการเปรียบเทียบถึงพืชที่เขาทำให้มันมีผลผลิตงอกเงยออกมา นับว่าเป็นยังไงคะเป็นอย่างไรคะนักเรียนน้อยกว่าที่เขาได้รับประทานหรือได้กินเข้าไปนั่นเองเพราะว่าชาวนาชาวสวนนั้นชาวนาก็ผลิตข้าวชาวสวนชาวไร่ก็ผลิตผลหมากรากไม้มาให้เราแต่เสมียนผลิตอะไรออกมาคะแค่หนังสือแล้วก็ตัวหนังสือเท่านั้นเองแต่ถึงกระนั้นค่ะเขาก็ยังนึกว่าตัวเขาดีกว่าชาวนาเห็นไหมคะเขาก็ยังคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยดีกว่าชาวนาชาวไร่ และข้อที่ร้ายกว่านั้น พวกเราทั้งหลายก็พลอยยอมให้เขาคิดเช่นนั้นเสียด้วยเห็นไหมคะ ข้อที่ร้ายกว่านั้นก็คือพวกเราทุกคนพลอยให้เขาในที่นี้ก็คือพวกเสมียนคิดว่าตัวเขานั้นมีเกียรติยิ่งกว่าเสมียนนั่นเองค่ะ
เมื่อไร
หนอนักเรียนสังเกตย่อหน้านี้ดีๆ เมื่อไหร่หนอพวกหนุ่มๆของเราจึงจะเข้าใจได้บ้างว่าการเป็นชาวนาชาวสวนหรือการทำการอื่นๆนั้นก็มีเกียรติยศเท่ากับที่จะเป็นผู้ทำงานด้วยปากกาเหมือนกันเห็นไหมคะ
เมื่อไร
จึงจะบังเกิดความรู้สึกเกียรติยศแห่งการงานอื่นๆนอกจากงานที่ทำด้วยปากกาและพิมพ์ดีดสังเกตจากย่อหน้านี้ค่ะจะขึ้นต้นย่อหน้าด้วย
เมื่อไร
หนอเป็นการตั้งคำถามเห็นไหมคะเป็นการตั้งคำถามเพื่อเป็นการกระตุ้นความคิดให้ผู้อ่านหรือนักเรียนเองได้คิดตามนะคะกระตุ้นความคิดว่าทำไมล่ะทำยังไงพวกหนุ่มๆของเราหรือเสมียนในสมัยนั้นเนี่ยจึงจะเข้าใจได้บ้างว่าการเป็นชาวนาชาวสวนหรืออาชีพอื่นๆก็มีเกียรติยศเท่าเทียมกันกับตัวของเสมียนนั่นเองเห็นไหมคะ
เมื่อไร
ล่ะจึงจะบังเกิดความรู้สึกเกียรติยศแห่งการงานอื่นๆเห็นไหมคะ ผู้ประพันธ์ทรงเสนอ แนวคิดและแสดงทัศนะว่า
เมื่อไร
ล่ะจะบังเกิดความรู้สึกเกียรติยศแห่งการงานอื่นๆตรงนี้ล่ะพวกเราทุกคนต้องช่วยกันคิดที่จะช่วยกันแก้ปัญหา คำตอบแห่งปัญหาข้อนี้ก็เป็นดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเองกล่าวคือเป็นความผิดของเราทั้งหลายด้วยกันเห็นไหมคะเป็นความผิดของเราทุกคนเอ๊ะทำไมล่ะจึงเป็นความผิดของเราทุกคนไม่ใช่ความผิดของพวกหนุ่มๆโดยเฉพาะเท่านั้นหาไม่ได้เพราะว่าอะไรถ้าเรายังแสดงความเห็นโดยประการต่างๆว่าเสมียนเป็นบุคคลชั้นที่สูงกว่าชาวนาชาวสวนหรือพ่อค้าอยู่ตราบใดพวกหนุ่มๆของเราเป็นอย่างไรคะเขาก็จะมีความทะเยอทะยานฝักใฝ่ทางเป็นเสมียนอยู่ตราบนั้นนั่นเองใช่แต่เท่านั้นนะคะยังมีคนอยู่เป็นอันมากที่ช่วยเปิดทางหาการงานให้แก่ผู้ที่อยากจะเป็นเสมียนอยู่เพราะฉะนั้นในย่อหน้านี้แสดงให้เห็นถึงเรื่องอะไรคะ ลองคิดดูนะนักเรียนลองคิดพิจารณาดูว่า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความผิดของเสมียนเท่านั้นเป็นความผิดของใครด้วยก็คือของพวกเราทั้งหลายนั่นเองเพราะเราทั้งหลายยังเป็นไงคะยังช่วยเปิดทางยังบอกว่าเสมียนนั้นเป็นบุคคลชั้นสูงกว่าชาวนาชาวสวนเห็นไหมคะต่อไปค่ะส่วนผู้ที่ปรารถนาจะช่วยให้คนได้ตั้งตัวเป็นชาวนาชาวสวนหรือคนทำงานอื่นๆที่เป็นประโยชน์เหมือนกันนั้นก็มีน้อยมากแสดงให้เห็นว่า คนส่วนมากก็ยังเป็นยังไงคะมองว่าเสมียนเป็นอาชีพที่สูงกว่ามีเกียรติยศกว่าและมีเพียงแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นเองที่ยังมองว่าการเป็นชาวนาชาวสวนเนี่ยทำประโยชน์ได้เหมือนกันก็มีน้อยมากข้อที่ว่าบรรดากระทรวงทบวงการมีเสมียนมากกว่าความจำเป็นเห็นไหมคะเมื่อมีเสมียนมากกว่าความจำเป็นถึงแม้ผู้ที่ดูแต่เผินๆก็เห็นว่าเป็นความจริง เพราะฉะนั้นสถานที่เหล่านั้นจึงต้องจัดการถ่ายเทนักเรียนสังเกตดูคำนี้นะคะว่า จัดการถ่ายเทพวกที่เกินต้องการออกเสียเป็นครั้งคราวและได้รับคนใหม่ๆต่อไปสังเกตเห็นว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันการที่มีเสมียนมากความจำเป็นหรือข้าราชการที่มีมากความจำเป็นก็เป็นอย่างไรคะก็ต้องให้ถูกออกและก็ต้องรับคนที่จบใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแทนเห็นไหมคะคำว่าจัดการถ่ายเทพวกที่เกินต้องการออกคำว่าจัดการถ่ายเทก็คือคัดคนที่ หนึ่งละไม่มีความสามารถแล้วสองคืออายุมากแล้วถ้าเปรียบเทียบสมมตินักเรียนจบใหม่และตัวครูเองจบมานานแล้วถ้าครูไปสมัครงานกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งถามว่าเจ้าของบริษัทจะเลือกใครก็ต้องเลือกเด็กที่เป็นไงคะที่จบใหม่นั่นเองเพราะว่าหนึ่งความคิดความอ่านความว่องไวก็จะเร็วกว่านะคะ ส่วนพวกที่ถูกคัดออกนั้นเล่าเป็นอย่างไรบ้างเป็นการใช้คำถามกระตุ้นความคิดอีกละ ข้อนี้แหละเป็นที่น่าสังเวชยิ่งนัก คนเราที่ปล่อยให้ชีวิตล่วงไปโดยการเป็นเสมียนเสียนานเห็นไหมคะคนที่ถูกคัดออกโดยที่เขาไม่เคยทำงานอื่นๆเลย เขาก็ใช้ชีวิตล่วงไปของการเป็นเสมียนไปทุกวันทุกวันเขาจะไปทำงานอะไรอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเขาไม่เคยไปฝึกทำงานอื่นๆเลยเห็นไหมคะถ้าเขาเป็นคนที่ทำประโยชน์ได้อยู่เขาก็คงจะได้เลื่อนขึ้นไปในตำแหน่งอื่นไม่ต้องถูกคัดออกเห็นไหมคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่ายกตัวอย่างนักเรียนจบใหม่กับครูที่จบมานานแล้วทำงานมานานแล้วเห็นไหมคะถ้าครูยังมีความสามารถอยู่ก็จะได้เลื่อนไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นแต่หากเพียงว่าครูไม่มีความสามารถที่ทำงานแล้วก็ต้องให้ถูกคัดออกแล้วก็รับคนใหม่ๆเข้ามาแต่หากว่าถูกคัดออกแล้วล่ะ เขาจะไปทำอะไรเล่าเขาจะเป็นชาวนาไม่ได้ด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกค่ะ ก็เพราะความหยิ่งอันหามูลไม่ได้ของเขานั่นเองคำว่าหามูลไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้เหตุผลเลยว่าทำไมเขาจึงไม่ยอมกลับไปทำนาทำไร่นั่นเองและเขาเห็นว่าไม่สมเกียรติยศที่จะไปหาการงานทำกับชาวนาซึ่งเขาเห็นว่าเป็นคนชั้นต่ำและ สามัญครั้นเขาจะเป็นเจ้าของเองก็ไม่ได้เห็นไหมคะเขาจะไปเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนก็ไม่ได้เพราะเขาไม่เคยที่จะไปฝึกการทำงานเหล่านี้เลยเขาไม่เคยลำบากเลยเห็นไหมคะด้วยเหตุว่าเป็นการเหลือวิสัยที่เขาจะเก็บหอมรอมริบไว้ได้จากเงินเดือนอันน้อยซึ่งเขาต้องจับจ่ายซื้อสิ่งของที่เขาถือว่าเป็นของจำเป็นระหว่างที่เขาทำการเป็นเสมียนอยู่ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เป็นการเหลือวิสัยที่เขาจะเก็บหอมรอมริบไว้ได้จากการเงินเดือนอันน้อยนิดเพราะฉะนั้นเงินเดือนของเสมียนในสมัยนั้นก็จะมีเพียงแค่เท่าไหร่คะ15 บาท 20 บาทใน15 บาท 20 บาทนี้เสมียนเขาได้แบ่งปันออกมาเป็นรายการเก็บการออมเห็นไหมคะถามว่าเขาได้เก็บได้ออมไหม แต่เขาไม่ได้เก็บออมเพื่ออนาคตของตนเองเลยเขาใช้เงินเดือนเหล่านี้ไปทำอะไรบ้างก็ไปจับจ่ายซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นเลยเห็นไหมคะเงินที่จะเก็บก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเงินไม่มีเก็บแล้วไม่สามารถที่จะไปทำการอื่นได้แล้วเสมียนเหล่านี้ล่ะจะไปทำอะไรต่อมาดูกันค่ะ แต่เหตุสำคัญที่เขาจะเป็นชาวนาไม่ได้ก็คือเขาตกลงใจไม่ได้ที่จะทิ้งเมืองไปอยู่ตามบ้านนอกขอกนาบ้านนอกขอกนาก็คือบ้านนอกคอกนาหรือตามภูมิลำเนาเดิมของเรานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นพวกเสมียนจึงเกินอัตราล่ะ ก็คงอยู่เป็นไงคะอยู่ในเมืองนั่นเองเขายอมที่จะอยู่ในเมือง ทำอะไรพยายามแสวงหาตำแหน่งเสมียนต่อไปถามว่าเมื่อเขาถูกคัดออกแล้วแสดงว่าการทำงานเขาก็ยังไม่เต็ม 100% แต่ถ้าหากเขาโชคดีเป็นยังไงคะก็จะได้เข้าทำงานชั่วคราวก็คืออาจจะเข้ามาทำเป็น รายวันรายเดือนแต่ถ้าโชคดีก็คือจ้างยาวแต่ในไม่ช้าก็ต้องเปิดออกไปอีกคำว่าในไม่ช้าก็ต้องเปิดออกไปอีกก็คือว่าอายุก็ล่วงเข้าไปทุกวันทุกวันเราไม่สามารถที่จะไปสู้กับเด็กที่จบใหม่ได้ถูกไหมคะในระหว่างนี้อายุเขาก็ล่วงเข้าไปทุกวันอายุก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวันและผู้ที่เป็นนายหรือก็ชอบใช้แต่เสมียนหนุ่มเห็นไหมคะที่ครูได้เปรียบเทียบไปให้นักเรียนฟังเมื่อตอนต้น เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหางานทำก็มีน้อยเข้าทุกวันจนเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าเขาหาเลี้ยงชีพอยู่ได้อย่างไรก็เป็นการตั้งคำถามอีกเป็นการตั้งคำถามที่ไม่ได้ต้องการคำตอบกลับมาว่า เขาจะต้องไปทำอะไรต่อแต่ให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านได้คิดพิจารณาตามนักเรียนมาดูต่อว่าถ้าเขาเป็นผู้ที่มีนิสัยสุจริตก็คือถ้าเขาเป็นคนดีทำงานในทางที่สุจริตเขาก็จะเลี่ยงไปตายอยู่ในที่ลับๆแห่งหนึ่ง ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรักไม่มีใครอาลัยเป็นการลงเอยอย่างมืดแห่งชีวิตที่ไม่มีสาระนั่นเองนักเรียนสังเกตดูคำที่เป็นการเน้นย้ำความหมายว่าถ้าเสมียนเหล่านี้เขาทำอาชีพที่สุจริตเขาก็ย่อมไปอยู่ในที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้จักเขาเห็นไหมคะเน้นคำว่าไม่มีใคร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 เป็นการเน้นย้ำความหมายว่าเสมียนที่ทำอาชีพสุจริตเขาก็จะไม่ยอมไปเป็นภาระของใครเขายอมไปอยู่ในตัวของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง ต่อไปค่ะแต่ถ้าความยากจนข้นแค้นของเขานำมาในทางที่ทุจริตเมื่อสักครู่ถ้านำเสมียนไปในทางที่สุจริตเขาก็ไปอยู่ในที่ของเขาโดยที่ไม่เดือดร้อนใครแต่หากว่าเขานำชีวิตของเขาไปในทางที่ทุจริตก็คือทางไม่ดีเขาอาจจะได้ความสนุกสนานอยู่พักหนึ่งแล้วเขาก็คงจะต้องยาตราเข้าสู่ศาลพระราชอาญา ยาตราก็คือเดินเข้าไปสู่เป็นไงคะศาลพระราชอาญาก็คือได้รับโทษนั่นเองหรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในคุกแล้วต่อไปก็เท่ากับอันตรธานตกลงเป็นลงเอยหน้าสังเวชทั้งสองสถานนั่นเองอันตรธานก็คือหายไปนั่นเองเพราะฉะนั้นใน2ประการก็คือถ้าเสมียนที่ถูกคัดออกเป็นยังไงคะสถานแรกประการแรกคือถ้าเขาเลือกไปในทางที่ดีชีวิตเขาก็จะไปอยู่ในทางที่ดีไม่เดือดร้อนใครแต่ถ้าเขาเลือกทางเดินที่เป็นไงคะในทางที่ทุจริตตัวเขาเองก็ต้องไปอยู่ในคุกนั่นเองเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นที่น่าสังเวชทั้งสองข้อนะคะดังนี้จะไม่เป็นการสมควรแลหรือที่เราจะสอนให้พวกหนุ่มๆของเราปรารถนาหาการงานอื่นๆอันพึงหวังประโยชน์ได้ดีกว่าการเป็นเสมียนเห็นไหมคะบอกว่าที่เราจะสอนให้พวกหนุ่มๆคำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงทุกๆคนนั่นเองว่าเราจะต้องสอนให้พวกหนุ่มๆเหล่านี้ปรารถนาหรือต้องการที่จะต้องทำงานอื่นอันพึงหวังประโยชน์ได้ดีกว่าการ เป็นเสมียนนั่นเองถ้าเราจะสอนเขาทั้งหลายให้รู้สึกเกียรติยศแห่งการที่จะเป็นผู้เพาะความสมบูรณ์คำว่าผู้เพาะความสมบูรณ์ก็คือทำให้เกิดทางความสมบูรณ์ให้เกิดแก่ประเทศชาติอย่างเช่นชาวนาชาวสวนพ่อค้าและช่างต่างๆจะไม่ดีกว่าหรือเห็นไหมคะเป็นการตั้งคำถามและมีการตั้งคำถามเพื่อให้เรานั้นเป็นยังไงคะ กระตุ้นความคิดของเรานั่นเองท่านเชื่อหรือว่าพวกหนุ่มๆของเราจะทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองโดยทางการเป็นเสมียนมากกว่าทางอื่นๆ เราจะมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้อย่างไรถ้าเราไม่อุดหนุนคนจำพวกที่จะเพาะสิ่งนั้นๆขึ้นนั่นเองเห็นไหมคะต่อไปค่ะสุดท้ายท่านทั้งหลายจะช่วยได้เป็นอันมากในความเห็นของท่านคำว่าท่านทั้งหลายครูได้อธิบายไปแล้วว่าหมายถึง ทุกคนในประเทศนะคะไม่ใช่เป็นแค่ตัวนักเรียนไม่ใช่เป็นแค่ตัวครูหรือไม่ใช่เป็นแค่ ครอบครัวนะคะว่าท่านทั้งหลายจะช่วยให้เป็นอันมากด้วยความเห็นของท่านเพราะว่าถึงแม้พวกหนุ่มๆนั้นจะมีความคิดเห็นว่าตัวเองสำคัญปานใดพวกหนุ่มๆเหล่านี้ถ้ามีความคิดเห็นว่าตัวเองสำคัญปานใดก็คงต้องฟังความเห็นของผู้อื่นบ้างเห็นไหมคะเราต้องปลูกฝังความคิดและทัศนคติของคนหนุ่มๆเหล่านี้ให้ปรับเปลี่ยนถ้าความเห็นของสาธารณชนเห็นว่าชาวนาชาวสวนพ่อค้าและช่างต่างๆมีเกียรติยศเสมอเสมียนและไม่ยกเสมียนขึ้นลอยไว้ในที่อันสูงเกินกว่าควรก็จะเป็นประโยชน์ช่วยเหลือได้มากเห็นไหมคะและในการทิ้งท้ายเรื่องเพราะฉะนั้นที่ครูเน้นย้ำไว้นะคะขีดเส้นใต้ด้วยเน้นย้ำและเป็นตัวที่นักเรียนต้องพิจารณาว่าเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ช่วยกันในทางนี้บ้างหรือเป็นการปิดเรื่องด้วยการทิ้งท้ายคำถามเพื่ออะไรคะครูได้อธิบายไปแล้วเมื่อตอนต้นว่าการที่ทิ้งท้ายหรือการขึ้นต้นย่อหน้าด้วยการเป็นประโยคคำถามเป็นการกระตุ้นความคิดให้ผู้อ่านนั้นได้ช่วยกันคิดแก้ปัญหาว่าเราจะหาวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรให้เสมียนหรือคนหนุ่มๆในสมัยนั้นเห็นว่าการงานอื่นๆก็มีเกียรติยศเท่ากันค่ะ ต่อไปค่ะมาดูคุณค่าของเรื่องครูยกมาแค่3ประเด็นเท่านั้นนะคะมาดูข้อแรกค่ะเป็นตัวอย่างของบทความที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาที่ทันสมัยในเรื่องนี้แต่งด้วยลักษณะคำประพันธ์ประเภทบทความแสดงความคิดเห็นถึงแม้ว่าผู้ทรงพระราชนิพนธ์พระองค์จะทรงพระราชนิพนธ์มาเป็นเวลา100 กว่าปีแล้วการที่ยกตัวอย่างของบทความมาให้นักเรียนได้เรียนและก็ในลักษณะของการตั้งชื่อเรื่องและค่านิยมต่างๆก็ยังถือว่า นำมาสอนแล้วก็มาให้นักเรียนนั้นได้คิดพิจารณาตาม ในข้อที่ 2 ค่ะ การตั้งชื่อบทความนี้มีความหมายคมคาย โดยการใช้โวหารภาพพจน์แบบอุปลักษณ์ซึ่งครูได้อธิบายไปแล้วว่า โคลนติดล้อ โคลนหมายถึงอะไร โคลนก็หมายถึงอะไรคะ ลองทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โคลนก็หมายถึงปัญหาและอุปสรรคนั่นเอง ล้อก็หมายถึงประเทศชาตินะคะ และสุดท้ายค่ะ วิธีการแต่งบทความคือมีการกระตุ้นความคิดของผู้อ่านโดยใช้ประโยคคำถามในแต่ละย่อหน้าเพื่อเป็นการกระตุ้นความคิดนั่นเอง ฝากไว้ค่ะ อาชีพทุกอาชีพมีเกียรติเท่าเทียมกัน เมื่อเรารู้จักให้เกียรติคนอื่นๆ เราก็จะได้เกียรตินั้นกลับมาเช่นกันค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนค่ะ ให้นักเรียนได้อธิบายความหมายในบทพระราชนิพนธ์ต่อไปนี้ ตามความเข้าใจของนักเรียนเอง เมื่อไหร่หนอพวกหนุ่มๆของเราจึงจะเข้าใจได้บ้างว่า การเป็นชาวนาชาวสวนหรือคนทำงานอื่นๆ ก็มีเกียรติยศเท่ากับที่จะเป็นผู้ที่ทำงานด้วยปากกาเหมือนกัน อันนี้ขอฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนลองไปอธิบายในบทพระราชนิพนธ์ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียน แล้วก็ไปทบทวนเนื้อหา ครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน